ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยไม้จม แอร์รถคันไหนเก่งเก่งก็เหรอ ก็ไม่ทำอ่ะ อากาศเย็นด้วยแหละ แต่ ใช่ใช่ข้างนอกข้างในข้างนอกมันเย็นกว่าแอร์ข้างในมันเลยอุ่น อืม
ความเย็นมันไม่พ่นออกอ่ะ
อ่าอยู่ที่เขาปรับแล้วล่ะ
ไม่รู้เขาไปกดนู้นก็รถก็ชอบมา อันนู้นอันนี้ไม่รู้หาอะไรของเขา จับอันนู้นทีอันนี้ที ไม่รู้จับอะไรเขา
กูลั่นทุ่งมาล่ะกูลั่นทุ่งมาล่ะ
รถจะเขาจะกดอันนู้นกดอันนี้
อุ้มไม่ได้ครับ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 
อุ้มอะไรมึง
อุ้มแม่มึงอ่ะอุ้มแตงแม่มึงอ่ะ
แม่มึงไงครับ แม่มึงไง
มีแล้วมีแล้วมีตัวเปิดแล้ว
พี่มันมีตัวหนึ่งอ่ะไอแอบชกข้ามรั้วอะอีกตัวมันอยู่ข้างในโรงเรียนนะพี่
มันเปิดธงนะ
อืม
เดี๋ยวพ่อไปตามให้ ช่วงแป๊บเดียวกลับมาลูกตายแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าไอ้มันมองหน้าไอ้วัยรุ่นสาม
โอ้ยลูกอีต้นไม้เหลืองไอ้สัตว์
สี่เนี่ย
อืม
มองหน้ากันหน่อยเขาเหมือนกันเนี่ยไปแทงมันตาย
เอ้า
พ่อบอกให้รับโทรศัพท์แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวนี้
พ่อไปตังไปให้
เดี๋ยวนี้มันไอ้นี่กันง่ายเนาะ
โอ้เด็กอายุ10แล้วก็ดูนั่นน่ะ แทงมัน
ตายห่าดิเฮียอ่อนเกินบ้านโอดินมึงไงเฮีย คุณสว่างเฮีย
โอ้ย
โอ้โดนกูสอง
I'm sorry.
ก็โดนกูไง
8 ล้าน หนุ่มไปเที่ยวช้ำโดนสาวไทยอ้างยศพันโท มีผัววิ สูญเปื่อยสูญเงินไป8 ล้าน
พ่อมึงไง
ไอ้เหี้ยกุยไอ้สัตว์โง่ไอ้เหี้ยสลามตายดิไอ้เหี้ยหัวหน้าสลามไอ้เหี้ยแม่เล้าไอ้เหี้ยเสี่ยว
เฮ้ยสลับโมโหเว้ยสลับโมโห เอากูออกไปหน่อยพี่เอ้ยใครอุ้มหน่อยพี่
ไอ้ลูกกะหรี่ไอ้สัสไอ้เหี้ยนี่เกิดเป็นผู้ชายแต่เป็นผู้หญิงไอ้เหี้ยโง่
ได้ปะมันขึ้นไหมนะครับ
กูเว้ย
มึงเอามึงอุ้มไปสลามมาออกมาก่อนดิน่ะเออมันออกมาแล้วน่ะ
ติด
เอาควาย
โง่ไอ้เหี้ยโง่
ไอตัวกาหักปะไม่ใช่ใช่ปะ
โหแล้ว
โอ้เจ๊
โอ้โหไอจุ๊บจะบู๊อยู่แล้วไอจุ๊บ
ไม่ใช่เจอไอ้สีอีก
เย็ดเย็ด
ใครอ่ะ
สมศรี
อ่ะ
ถามแม่ก็ยืนซื้อผักกาดดอง เขายืนซื้อหน่อไม้อยู่แล้วหลังแล้วแม่ไปซื้อผักดองแม่ก็ไม่เห็นเขาหรอก
อืม
พอซื้อเสร็จแม่หัน
โอ้สวยจัดเจ้สวยจัด
เดินทุกตลาดเลยนะบอกเออถามทำอะไรซื้อหน่อไม้เอาเข้าไปละ
เอออีกแล้วเหรอ
ซื้อหน่อไม้จากโต๊ะปลา
ไอ้ นิโคเหรอกระจอกกระจอก กระจอกกระจอก
อย่าโกดหัวคนนี้ได้ไหมแป๊บนึง
กระจอก
ไม่หรอก
ทั้งชีวิตเฮียอะไรเสร็จตังค์หลังตู้อ่ะกูไปซื้อแม่มึงมาเสร็จอ่ะใช้ตังค์ทอนมาเติมเกมเนี่ยเฮีย ชิวๆเลยอ่ะ
เขาชอบด่าว่ากระจอกกระจอก กระจอกเขาชอบบอกกระจอกกระจอก กระจอกมึงดูคะแนนกระจอก มึงไม่เคยชนะพวกกูนะบอกกูกระจอก โอ้ขอเดี๋ยวก็งอมอีกอะ บางวันเปิดบ้านมุง
คุยกระจอกไอ้สัตว์ปากดีเหรอเสี่ยว
นี่ กระจอกกระจอก ไอ้เฮียด่าพวกกูกระจอกแต่ก็ไม่เคยชนะพวกกูนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งคนเก่งปล่อยคิดขวากูจะรั่ว ไอ้คนเก่งกูปล่อย
กูอยากรู้ว่าใครกระจอกไอ้เฮีย โอ้โหกูโดนเพื่อนตี เว้ยอยากโดนปิดหน้าโรงเรียนก็ไม่เคยได้ปิดไอ้เหี้ยปากดีกันจังไอ้สัตว์
เพื่อนหนีไปแล้ว
ไอ้เพื่อนทิ้งเหรอเพื่อนทิ้งเหรอพวกมึงอ่ะ เพื่อนหายหัวหมดเลยอ่ะ
ไอ้
สวัสดีพี่ดำพี่วันนี้ดีกว่าไม่พี่ดำ สวัสดีครับ สรุปมันยังไงวะเนี่ย
เงียบเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยไม่ต้องกลัวตีไปอะเคมเอาไม่เป็นไร
จัดไป ใช่ไหมพี่จอนนี่
ถูกพูดถูกที่พูดมาก็มีเหตุผล
โอ้ยสัตว์เลยบูผิด โอ้โหเหี้ย มันก็ปกตินะตายไหมเพื่อนอะ
เอออีโมสองหยิกสวยไว้พี่
เฮ้ยบอกตาดำอีโมสอง
โอ้ไม่เห็นคนทีบเหรอไอ้โง่
มีคนถีบฮะผมถีบเองฮะ ผมถีบเองฮะสุดหล่อผมถีบเอง
ไอ้เหี้ยหาตาดำอีโมสองอีกแล้วไอ้เหี้ย
สองไว้เหี้ยเขินมันเนี่ยเหรอไม่เห็นป้าเพื่อนกูถีบให้อะเหรอ
ผมถีบเองฮะ
ชอบเลย
ผมจะเข้าไป เข้าผมจะเข้า
อะไรอะไรมึงอะไรอะไรมึงอะไรมึงกูพูดถึงมึงมั้งไอ้เหี้ย
แค่น้ำเหี้ยอะไรอะ
แค่น้ำเหี้ย
มึงบอกแค่น้ำเหี้ยอะไรอะ
กูยังไม่ ชื่อเลยไอ้เหี้ยตางบอดไงวะไอ้เหี้ย
CMD หีแม่มึงอ่ะ
โอ้โหกูตีหัวมึงแทบไม่แตกไอ้เหี้ยตีหัวกูทีเดียวคุย
มึงก็เช็คเลยมึงเรียกนายกเขามาเช็คเลยจะลำทำควยอะไร
มึงชนะกูยัง
ตีหัวแม่มึงตายเลยอ่ะแม่มึงตายห่าเลยอ่ะ
ตรวจเครื่องว่ะไอ้สัตว์
มึงหาว่าเขาใช้มึงเรียกเขาตรวจเครื่องเลย
อะไรโง่
มึงหาว่าเขาใช้มึงเรียกตรวจเลย
ไม่ฟ้องพ่อฟ้อง
ไม่ใช่มาลำไอ้เหี้ย
เออไม้กูจะระเบิดหีแม่มึงได้ด้วย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่มาลำควย
ตัวแซบอยู่ฝั่งนี้
สวยป่ะไอ้สัตว์ อยากโดนเด้งไอ้เหี้ยเด้งมาเลยสะกิดเลยอยากตรวจใครไอ้สัตว์
อันนี้ปะ
ตัวเหมือนกันอะ
เว้ย เดี๋ยวมีไอ้นี่ใช่ไหมเดี๋ยวมันมาใช่ไหมข่าวอ่ะอันนี้โฆษณาอยู่ใช่ไหมโอเค โอ้ยผมมี overlay
อ้าวแล้วมึงร้องอะไรกูปิงไง โอ้โง่ชิบหายพวกมึงเนี่ยพูดเข้าตัวเองหมดเนาะไอ้เหี้ย
ตรวจหีแม่มึงไงเหี้ยตรวจช่องคลอดหีแม่มึงอ่ะ
สมองควายปะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยเดี๋ยว
แม่มึงอะ
ตีหัวเพื่อนเอาเก่งจังเลยเดี๋ยวเอา
ตรวจหีแม่มึงอ่ะ ตรวจภายในหีแม่
ยอมรับเลย